และที่จอยยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือแม่น้ำน่านนั่นเองค่ะ จะพามาดูการให้อาหารปลาแบบแปลกๆกันค่ะ
ใช้วิธีการให้อาหารปลาแบบในสมัยโบราณนะครับโดยการเคาะเรียกว่ากะโหลกนะครับ
ตลก
เคาะเรียกปลา
ในอดีตนะคะจะใช้ตีเป็นสัญญาณหรือว่าแจ้งเหตุร้ายค่ะ แต่วันนี้ใช้ตีเพื่อที่จะส่งเสียงเรียกปลาให้ขึ้นมากินอาหารค่ะ คุณผู้ชมไม่เชื่อใช่ไหมคะว่าปลาจะมาจริงๆงั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันค่ะ ปลาที่ได้ยินเสียงเรียก ก็จะว่ายมารอกินอาหารจากตะกร้า แล้วก็ชักลอกลงไปค่ะ เทอาหารปลาลงมาหมดเลย
ภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่
และนี่คือการเล่นสนุกๆนะคะ โดยใช้ลูกหนังสติ๊กเป็นอาหารปลาไปด้วยในตัวค่ะ บ้าน kalokmai ถือเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษาปลาในลำน้ำน่านนะคะ ให้มันได้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ที่บ้าน kalokmai ก็ยังเป็นโรงเรียนสอนภาษาล้านนา
บันทึกท่องเที่ยว